สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววีรอร นาคสุข เลขที่ หก อยู่ชั้น ปวส สองทับสาม ค่ะ เสนออาจารย์ผู้สอน อาจารย์นราภรณ์ เจริญชัยค่ะ สำหรับหน่วยที่ ห้า นะคะ รูปแบบและประเภทของธุรกิจ รูปแบบของธุรกิจนะคะ หรือ Business Model นะคะ เป็นการประกอบธุรกิจการค้าอาจดำเนินการได้หลายรูปแบบ โดยทั้งบุคคลเดียวในการเป็นเจ้าของกิจการโดยลำพัง หรืออาจจะดำเนินการโดยร่วมลงทุนดำเนินธุรกิจสินค้าในรูปแบบหมู่คณะนะคะ โดยการตัดสินใจนะคะจะประกอบด้วยเงินทุน ความรู้ความสามารถในการดำเนินธุรกิจนะคะ เป็นต้น สำหรับกิจการเจ้าของคนเดียวนะคะ Proprietorship นะคะ ลักษณะกิจการประเภทนี้นะคะ เป็นการตัดสินใจเพียงคนเดียวก็คืออาจะยกสิทธิให้เป็นเจ้าของเพียงคนเดียว คิดคนเดียว ทำคนเดียว ผลดีนะคะก็คือตัดสินใจง่ายและรวดเร็วนะคะ แต่ผลจากการคิดคนเดียวทำคนเดียวไม่ว่าจะเป็นผลดีได้กำไรหรือผลเสียในการขาดทุนนะคะ ก็จะรับผลคนเดียวไปเต็มๆ ซึ่งลักษณะธุรกิจประเภทนี้นะคะ จะดีมากถ้าเจ้าของไม่มีปัญหาเรื่องเงินหมุนเวียนในการทำทุนของธุรกิจค่ะ สำหรับธุรกิจประเภทนี้นะคะ จะไม่มีการระดมทุนจากใคร ลักษณะดังนี้ค่ะ หนึ่ง มีเจ้าของกิจการเพียงคนเดียวใช้เงินลงทุนน้อย สอง เจ้าของกิจการมีความรับผิดชอบในหนี้สินทั้งหมดไม่จำกัดจำนวน เจ้าหนี้มีสิทธิ์เรียกร้องเอาทรัพย์สินของเจ้าของได้ ถ้าทรัพย์สินของเจ้าของกิจการไม่เพียงพอในการชำระหนี้ค่ะ สาม เจ้าของกิจการรับผลตอบแทนจากการลงทุนครั้งนี้ ทั้งผลกำไรและผลขาดทุนเพียงคนเดียว สี่ การควบคุมการดำเนินงานโดยเจ้าของกิจการเพียงคนเดียวค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ